สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สะเทือนวงการฟุตบอลไทยยักษ์ใหญ่ไทยลีกจ่อคว้าเจริญศักดิ์วงกรนารกทีมชาติไทย ข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะครับเมื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกเดินหน้าจ่อรวบเจริญศักดิ์วงกรปีกความเร็วสูงทีมชาติไทยโดยบุรีรัมย์ที่กำลังมีลุ้น3แชมป์อยู่ณขณะนี้กำลังเดินหน้าเจรจากับบิ๊กดิวจากเมืองทองด้วยการที่นำเข้าเจริญศักดิ์วงกรเข้ามาแทนที่สมนันท์เหมือนตาที่กำลังจะย้ายออกจากทีมไปและจากเจริญศักดิ์วงกรย้ายออกจากสมุทรปราการซิตี้ไปบีจีปทุมแม้กระทั่งกับเมืองทองยูไนเต็ดฟอร์มของเขายังไม่เข้าที่เข้าทางอีกเลยโดยทางด้านมาชาทาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นมีคู่มือในการใช้งานเจ้าเท่อย่างแน่นอนในดีลของพีรน ฉ่ำรัศมีก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วปัจจุบันนะครับพีรน ฉ่ำรัศมีเป็นผู้เล่นแกนหลักช่วยบุรีรัมย์ลุ้น3แชมป์และเขาก็กลายเป็นผู้เล่นแกนหลักของทีมชาติไทยในชุดใหญ่ไปอีกแล้วด้วยนะฮะโอ้ สาเหตุทำให้สุภโชคฟอร์มพุ่งเกมเจอซังงันโทสุ สุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกทีมชาติไทยเหมาคนเดียว2ลูกกับอีก1แอสซิสต์พาทีมคว้าชัยชนะเหนือซังงันโทสุครั้งแรกในรอบ8เกม ขึ้นอันดับที่2ของกลุ่มพร้อมกับการคว้า MVP หรือ Man of the Match เป็นครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่น โดยมี3เหตุข้อใหญ่ๆสำคัญที่ทำให้สุภโชคสารชาติฟอร์มพุ่งในเกมที่ดวลกับซังงันโทสุมีดังนี้ ข้อแรกมิชาจับสุภโชคเล่นในตำแหน่งที่แท้จริงในตำแหน่งที่เขาถนัด มิไฮโลเปโตรวิชส่งสุภโชคสารชาติลงสนามเกมนี้ในตำแหน่งตัวรุกหลังกองหน้านั่นคือตำแหน่งที่เขาถนัดตำแหน่งที่เขาสามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองออกมาได้ โดยมิซ่านะครับถึงกับตาสว่างออกมายอมรับว่าสุภโชคนั้นแสดงเห็นถึงตำแหน่งที่เขาต้องการลงเล่นและทำได้อย่างยอดเยี่ยมหลังเคยส่งลงเล่นเป็นฟูลแบ็กมาแล้วไม่เข้าท่า ข้อที่2เวลาในสนามที่มากขึ้น เวลานี้ฤดูกาลนี้มิซ่ามิไฮโรเปโตรวิชมักจะให้โอกาสสุภโชคลงสนามในช่วงท้ายเกมให้ลงสนามในช่วง2นาทีบ้าง5นาทีบ้างหรือ10นาทีบ้างซึ่งให้ลงน้อยมากแต่สำหรับในแมตช์นี้มิซ่าให้โอกาสสุภโชคประเดิม11ตัวจริงในทันทีแถมยังให้เวลาอยู่ในสนามมากถึง77นาทีโดยเวลา77นาทีเกือบที่จะให้สุภโชคทำแฮตทริกได้ด้วยนะฮะในบนเวทีญี่ปุ่นได้ด้วยซ้ำถ้าหากสุภโชคได้รับบอลจากเพื่อนร่วมทีมมากกว่านี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 3กำลังใจต่อหน้าต่อตาสู่ความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยม อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้สุภโชคฟอร์มเปี้ยงนั่นก็คือครอบครัวที่ได้เดินทางเข้าไปเชียร์เจ้าเช็ค ติดขอบสนามที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกการมาครั้งนี้ของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่านั่นคือกำลังใจชั้นเยี่ยมที่เขาได้ลงสนามต่อหน้าครอบครัวมีผลต่อความมุ่งมั่นทุ่มเทที่เพิ่มขึ้นทุกอย่างแสดงออกมาให้เห็นในเกมนี้ คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นนะครับสุภโชคระเบิดฟอร์มกด2จ่าย 1คว้านักเตะยอดเยี่ยมของเกม ยอมรับฝีเท้ามากขึ้น ถือว่าเป็นข่าวที่แฟนบอลชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจสำหรับสุภโชคสารชาติดาวเตะทีมชาติไทยของเราที่ปลดล็อกทำ2ลูกกับอีก1แอสซิสต์ให้กับฮอกไกโดคอนโซลซัปโปโรเปิดบ้านถล่มซังงันโทสุไป4-1ในเกมลูวานครับพบกับซังงันโทสุที่สนามซัปโปโรโดมเมื่อวันพุธที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาเรามาดูคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ที่ 1 สุภโชคน่าทึ่งมากมันเป็นผลดีกับสโมสรอย่างแท้จริงเขามีประโยชน์กับทีมมากและจะดีกว่านี้ถ้าหากได้ลงเล่นในลีกมากกว่านี้ที่เป็นอยู่ คอมเมนต์ที่ 2มันเป็นพลังของครอบครัวอย่างแท้จริงนะเกมนี้พ่อกับแม่ของเขาเข้ามาชมเกมในสนามด้วยและเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหวังว่าเขาจะทำได้ดีต่อไปนะ คอมเมนต์ที่ 3เขาฉายแววตั้งแต่ปีที่แล้วเขามีโอกาสลงสนามเขาจะมีผลงานดีตลอดหลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับมิไฮโลเปโตรวิชแล้วนะครับว่าจะตัดสินใจส่งเขาลงสนามในเกมเจลีกหรือไม่ คอมเมนต์ที่ 4ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับทีมมากถ้าส่งสุภโชคลงเล่นในเกมเจลีกมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะ คอมเมนต์ที่ 5ขอแสดงความยินดีกับเช็คด้วยนะมันถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีและหวังว่าเขาจะได้รับโอกาสในเกมเจลีกมากขึ้นผมเชื่อว่าเขาทำได้แน่ คอมเมนต์ที่ 6ประตูแรกที่รอคอยมานานในที่สุดสุภโชคก็ทำได้ขอแสดงความยินดี คอมเมนต์ที่ 7ผมดีใจมากๆที่เห็นเขาทำผลงานได้ดีขนาดนี้แถมยังเป็นต่อหน้าต่อตาพ่อแม่ของเขาอีกด้วยที่เดินทางมาเชียร์ในเกมนี้ถึงขอบสนามมันเป็นพลังแห่งความรักอย่างแท้จริง คอมเมนต์ที่ 8มันเป็นลูกยิงที่ยอดเยี่ยมมากๆนะ คอมเมนต์ที่ 9ผมดีใจมากๆที่สุภโชคทำประตูกับสโมสรได้แล้วมิซ่าได้โปรดใช้เขาให้มากขึ้น คอมเมนต์ที่ 10ผมต้องการให้สุภโชคมีส่วนร่วมในเกมเจลีกด้วยนะครับและมีส่วนสำคัญอย่างที่เห็นเมื่อเขาลงสนามเขาสร้างความแตกต่างได้นะ คอมเมนต์ที่ 11ประตูแรกในเกมอย่างเป็นทางการขอแสดงความยินดีด้วย คอมเมนต์ที่ 12มันเป็นประตูที่สวยงามมากๆสำหรับลูกแรกขอปรบมือให้เลย คอมเมนต์ที่ 13อยากให้คุณพ่อคุณแม่เข้ามาดูทุกเกมจริงๆนะฮ่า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  คอมเมนต์ที่ 14ฮอกไกโดคอนโซลซัปโปโรได้ของดีมาอีกแล้ว คอมเมนต์ที่ 15 สุภโชคทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถคว้า Man of the Match โอ้ยแน่นอนมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆและทำให้เรารู้ว่าเขาสามารถเล่นกับทีมได้ คอมเมนต์ที่ 16 ผมหวังว่าครอบครัวของเขาจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮ่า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 พอเข้ามาชมเกมแล้วลูกชายฟอร์มดีเหลือเกิน และคอมเมนต์สุดท้ายคอมเมนต์ที่ 17 สุภโชคเป็นนักเตะที่สามารถเล่นเข้ากับใครก็ได้นะลงสนามแล้วประสานงานกันได้อย่างเนียนตา นี่คือแฟนๆนะฮะชาวญี่ปุ่นเลยนะครับส่วนมากจะเป็นแฟนของคอนเซอร์ซัปโปโรนะครับเขาก็เห็นเหมือนกันกับเรานะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือ การลงสนามของสุภโชคนั้นต้องมีเวลาเยอะกว่านี้นะฮะไม่ใช่ลงเล่น2นาที5นาที10นาทีนะครับ ก็อยากให้มิซ่านะครับกล้าๆหน่อยนะฮะส่งลงเล่นเยอะกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าหาก passion มันได้ขนาดนี้นะฮะอยากจะลงไปโชว์ฝีเท้าเนี่ยก็ต้องส่งเสริมนะครับไม่งั้นจะซื้อตัวมาทำแปะอะไร นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 21 เมษายน
1, 2, 3, 4.